สวัสดีครับเพื่อนๆผมบาสนะครับ และตอนนี้เราอยู่กันในคลิปตอบคำถามเพื่อนๆจากในเพจนะครับ ว่าด้วยเรื่อง Fall of glastheim นะครับผมก็เป็นคำถามที่ผมไปถามไว้ในเพจนะครับ ให้เพื่อนๆถามข้อมูลเกี่ยวกับดันนี้นะว่ามีสงสัยอะไรยังไงหรือเปล่านะครับผมเพราะว่าข้อมูลเนี่ยเป็นข้อมูลค่อนข้างเปิด ใช่ไหมครับ ก็หลายๆคนสามารถหาข้อมูลในส่วนของดันนี้ได้เองอยู่แล้วนะครับ แต่ว่าหากจะมีข้อสงสัยเฉพาะทางอยู่นะครับ มาเริ่มที่คุณคุณสกุลชนนะครับผมแล้วก็ คำถามจากคุณเชิร์ตนะครับ แล้วคุณออฟแล้วก็สุดท้ายที่คุณ ต้องบอกว่าผมอ่านชื่อไม่ออกนะคุณ ที เอช ที ดับเบิลยู ที ยิ้มแย้มนะครับ ก็คือขั้นต่ำที่จะเปิดด่านนี้ได้ครับ ก็คือเวลหนึ่งร้อยสามสิบนั่นเองนะครับ ซึ่งผมเนี่ยมีคลิปแยกให้ดูอยู่แล้วนะแต่วิธีการผ่านด่านซึ่งง่ายมาก ไม่ว่าคุณจะมีของไม่มีของได้อาชีพอะไรผ่านได้อย่างแน่นอนนะครับผม ไม่ยากอะไรมากมายนักนะครับ แต่ว่าปัญหาคือมันต้องทำทุกตัวนี่แหละนี่คือปัญหานะครับผมทุกตัวที่จะต้องลงจะต้องทำทุกตัวนะครับ ไม่สามารถลงแบบเป็นตี้ได้นะครับ ต้องทำทีละคนนะครับ ต่อไปคำถามจากคุณเสนีนะครับ อันนี้เป็นคำถามที่ยากนะครับนั้นเอาไว้หลังๆเลยแล้วกันนะ ต่อไปเป็นคำถามของคุณมานิดนะครับ ถามมาเกี่ยวกับบอสนะครับ บอสเนี่ยก็เป็นขนาดกลางนะครับผมเป็นกึ่งมนุษย์ไร้ธาตุเลเวลสี่เลยนะครับผม ก็มี skill อะไรที่เด็ดๆมากนะครับผม หลักๆเลยก็นะครับก็คือมี Grand Cross มีดึงนะครับ มี Ignition Break นะฮะ มี Dispel แล้วด้วยนะ Magnum Blade นะครับผม Grand Cross Genesis Ray ก็มีนะผม ก็ skill ที่สุดแสนจะน่ารำคาญอย่าง Earthquake ก็มีนะครับผมและแน่นอนนะ Full Heal นะครับ ส่วนใครที่แบบว่าใส่ชุดใครกะจะใส่เสื้อนะผมก็คือใส่เสื้อธาตุแสง แล้วก็จะมารับ Grand Cross นี่ไม่ work เพราะว่ามันมี Dark Grand Cross ด้วยนั่นเองนะครับ ต่อไปเป็นคำถามจากคุณ ภูวนัยนะครับคำถามคือเสื้อดีกว่า สิบเจ็ดจุดหนึ่ง ไหมต้องบอกว่ามันค่อนข้างจะเฉพาะทางนะครับ ทั้งเสื้อทั้ง muff เลยนะผมจะทำ damage ทั้งกายภาพและเวทมนต์นะครับ ต่อ monster ขนาดกลางธาตุไฟ ธาตุ Dark นะครับผมแรงขึ้น ซึ่งแล้วแต่ว่าแล้วก็ลด damage ทั้งสองอย่างนั้นด้วยนะครับผมทั้งเผ่าทั้งธาตุนะครับ ก็ค่อนข้างเฉพาะทางครับ อันนี้ผมก็ไม่แน่ใจว่า จะดีกว่าไหมเพราะว่าอย่าง สิบเจ็ดจุดหนึ่ง เนี่ยมันค่อนข้างเดินทางสายกลางนะครับ จุดเด่นของมันเลยก็คือมี เอ ที เค ค่อนข้างสูงนะครับส่วนอันนี้ไม่แทบจะไม่มี เอ ที เค ให้เพื่อนๆเลยนะครับ ซึ่งอาจจะไม่ work นะครับ ก็ถ้าใส่คู่กับ มัฟเนี่ย จะเพิ่มเลือดให้ด้วยนะครับ แล้วก็ทั้งสองอย่างบวกกัน สิบเอ็ด จะได้ลด delay สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ต่อไปเป็นคำถามจากคุณทีนะครับผมปายาแรงกว่า ซี ซี เยอะไหม ต้องบอกเลยว่า พิเศษนะครับผม ก็เมื่อคุณใช้ ใช้ skill ไอ้นี่นะครับปายาใส่นะบอสจะใช้ Vampire Gift นะครับ <laughs> ซึ่งอาจจะไม่ค่อย work นะครับ ก็อาจจะเป็น ซี ซี น่าจะดีกว่านะครับ ต่อมาเป็นคำถามจากคุณธนัทนะครับ ถามว่า ถ้าออฟตัวเข้ามาตอน ยี่สิบสอง วิที่ตีบอสได้ได้ครับผมก็คือต้องเห็นบอสตายครับ ถึงจะอันนี้รับของได้นะครับ ต่อไปเป็นคำถามจากคุณธนกรนะครับ ถามว่าวิธีสู้กับบอสสำหรับอาชีพที่ไม่ใช่คิกับเวท แล้วก็มีวิธีต่อสู้ฟรีที่สูงไหม ยกตัวอย่างอาชีพเช่นอย่าง Ranger ต้องต้องพูดถึงอยู่แล้วนะครับ Ranger ต้องบอกเลยว่าต้องทำฮิตอย่างเดียวครับผม ก็วิธีง่ายกว่านั้นครับ คุณธนกรครับ ลงโหมดง่ายครับ <laughs> ก็ คือต้องบอกเลยว่าลงโหมดง่ายได้เลยนะ เราเน้นฟาร์ม เราเน้นรอบอะครับ คุณธนากรเราไม่ต้องเป็นต้องลงแบบยากครับผม ลงแบบยากอะมันยากมากๆเลยนะครับ ซึ่งผมแนะนำให้ลงแบบธรรมดาเพื่อเราจะได้ฟาร์มดีกว่านะครับ ต่อไปเป็นคำถามจากคุณเสนีนะครับผม สรุปว่าเรามีเวลากี่วิในการจบบอสนะครับ ก่อนที่บอสจะ full heal ก็พอดีว่าคุณแอสซิ่งเขาได้ทำไว้แล้วนะครับผมคุณเสนีครับ ก็คือประมาณ สาม วินะครับผมมีเวลาแค่ สาม วินะก่อนที่เขาจะ full heal นะครับ ก็คือเมื่อคุณทำ damage ได้แค่ เก้าแสนนะครับ ซึ่งในส่วนนี้ถ้าคุณเสนีอยากได้ข้อมูลเพิ่มเติมเนี่ยไปดูที่คลิปของคุณ แอสซินหรือว่าคุณวีได้นะครับผม แล้วก็สำหรับเพื่อนๆที่อยากได้ข้อมูลแบบจัดหนักจัดเต็มนะครับ ไปดูของคุณวินนะครับผมเซตเน็ตเกมเมอร์ได้นะครับเขาทำไว้ให้แล้วเนื่องจากทั้งสองท่านได้ทำไว้แล้วนะผมก็เลยเลือกที่จะทำคลิปแบบนี้แทนนะครับ ก็คือเป็นการถามตอบแบบนี้นะครับ ซึ่งเพื่อนๆก็ได้ถามแล้ว ผมก็เลยมาต่อแล้วก็คำถามสุดท้ายจากคุณออฟฟี่นะครับว่าไม่ใช่สุดท้ายสิ ประดับนี้แรงกว่าประดับที่มีไหมก็คือต้องบอกว่าเป็นตัวคูณที่ไม่มีอะครับคุณคุณออฟฟี่ครับผมเพราะว่าในตอนนี้ในเซิร์ฟไทยเนี่ยครับประดับเนี่ยเขาจะเพิ่ม damage ในส่วนของประเภท ในส่วนของขนาดอะไม่มีนะครับ ถ้าเพิ่มด้วยความแรงยังไงก็แรงกว่าครับ แต่อาจจะ ไม่มีลด delay ให้อะไรอย่างเงี้ยครับอันนี้แล้วแต่อาชีพที่จะใช้งานครับ แต่ว่าแรงยังไงก็แรงกว่าครับผม เพราะว่าได้ในส่วนของขนาด ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ หาก combo กับ strong นะครับ แล้วก็ mechanic ดันดันฝุ่น ก้อนแล้วก็ไฟมันทำงานยังไงนะครับ ก็ สำหรับไฟนะครับ อันแรกเลยกันไฟ ถ้าสมมติเราจบบอสไม่ได้ภายในเจ็ดหรือแปดวิไฟก็จะทำงานนะครับ เมื่อไฟทำงานเนี่ย แนะนำให้เดินหลบนะครับผมให้เดินหลบหลบไปเรื่อยๆนะครับ ไม่ต้องชนนะ เพราะว่ามันแรงอยู่นะ อย่าชนนะครับผม ก็สักพักหนึ่งตัวนี้ก็จะโผล่ออกมาให้เราคุยกับมันนะ ไฟก็จะหยุดทำงาน แล้วก็มีอีกอย่างหนึ่งก็คือฝุ่น กรณีที่บอสโกรธมากๆเนี่ยครับ มันจะวนไปถึงคำถามจากคุณของเซนของคุณเสนีก็คือเรื่อง full heal นะครับ บอสเนี่ยจะ full heal ตัวเองนะครับ ในช่วงนั้นน่ะ มันจะมีฝุ่นขึ้นมานะผม จุดดำๆแบบหนึ่งสองสามสี่นะครับ ให้เราเดินเก็บให้หมดนะครับ บอสก็จะ reset ตัวเองนะครับ บอสก็จะไม่ไม่ full heal ตัวเองก็คือไม่ heal เรื่อยๆอ่ะ แล้ว damage จะกลับมาเบาลงแล้วเราสามารถจบได้ตรงนั้น ทีนี้มันจะถึงไปถึง ยี่สิบสอง วิที่คุณธนัทถามไว้นะครับ ยี่สิบสอง วิตรงจุดนั้นนะครับ ที่เราเดินเก็บฝุ่นครบแล้วนะครับ แล้วทีนี้มันจะมีไอตัวที่มันเป็นลูกกระตายักษ์ ผมเรียกชื่อมันไม่ถูก โผล่ขึ้นมาเนี่ย ก็ตรงจุดนั้นไม่มีอะไรเช่นเดียวกันครับผม เราก็ไปตีมัน ให้มันจบก็คือมันจะโผล่มาสี่จุดนะครับผมเนี่ยครับซ้ายขวานะครับผม ก็เก็บให้หมดนะครับฆ่ามัน เพราะว่ามันเป็นตัวที่น่ารำคาญมากๆเลยนะครับ ทีนี้ในส่วนของไอ้ฝุ่นนะขอกลับมาพูดนิดนึงนะ <laughs> ให้เราเดินชนเฉยๆนะครับ เราไม่จำเป็นต้องคลิกคุยนะก็คือเรากดเดินไปชน ในระหว่างที่ไฟลูกไฟมันในนี่นะทำงาน ก็คือให้เพื่อนๆเก็บลูกไฟอ่าเก็บไอ้ฝุ่นดำๆก่อน ครบสี่แล้วค่อยคุยกับไอ้ตัวนี้เพื่อปิดการทำงานของกิมมิกไฟนะครับ โอเค ครบแล้วนะครับผมสำหรับคำถามของเพื่อนๆ แต่ถ้าเพื่อนๆดูมาถึงจุดนี้นะเรามีของแถมให้ด้วย จะเป็นอะไรงั้นไปรับชมกันเลยครับสำหรับเพื่อนๆที่ดูมาท้ายคลิปนะครับก็จะมีของแถมนะครับผมก็จะเป็นในส่วนของการลองออฟลอง craft ประดับคิงสมิธให้ดูนะครับผมก็เมื่อเพื่อนๆทำ quest เนื้อเรื่องเสร็จแล้วเนี่ยก็จะมีตู้ขึ้นมาปรากฏสามตู้นี้นะครับ ก็ตู้แรกเป็นตู้กดน้ำเนี่ยก็คือสำหรับ craft ของนะครับผม craft เสื้อมัฟประดับนะครับ ตู้สล็อตเนี่ยจะเป็นสุ่มออฟนะครับผมส่วนตู้คีบเนี่ยก็จะเป็นอันนี้นะครับเอาไว้สำหรับย่อยนั่นเองนะครับ พิเศษเลยนะครับผมสำหรับเพื่อนๆที่ดูจบนะครับผมก็จะแถมให้นะครับโอเค ก็เดี๋ยวจะไป craft กันเลยเนาะโอเค เรามา ลองกันที่ตู้แรกกันเลยนะครับผมว่าตู้แรกอย่างที่บอกนะครับเป็นสำหรับ craft นะครับ ก็จะมีในส่วนของเสื้อมัฟประดับ ตาม type ต่างๆนะก็มี strong มี agi มี Vit มี dex luck อะไรพวกนี้นะครับผมแต่เราจะ craft strong นะครับผมก็คือเป็นเหมือนเป็นประดับ strength นะครับ ก็ได้ เอ ที เค สิบเปอร์เซ็นต์ นะ ก็กดเข้าไปเลย นี่ครับผมของ craft ก็จะมีขึ้นให้ดูนะ ว่าใช้อันนี้นะครับผมเป็น gemstone จากในดันนะครับผมต้องลงดันนะครับ ถึงจะได้มานะครับ ห้าชิ้น แล้วก็เม็ดแดงนะครับผมหรือว่าหินแดงนั่นเองนะครับห้าชิ้นนะ ออก craft กันเลย อ่ะอันบนไม่ใช่นะ อันบนเป็นไม่ craft โอเค อันล่างเป็น craft นะครับ โอเคแล้วได้มาแล้ว ในสุดเราก็ได้ประดับ King Smith มาแล้วนะครับเพื่อนๆ อ่า อันนี้นะผมที่ผมบอกนะครับผม อ่า สำหรับแปลเป็นอังกฤษอันนี้ใช้ชื่อว่า power นะครับผม โอเคนี่นะฮะ เอ ที เค สิบเปอร์เซ็นต์แล้วก็ Defense สิบนะครับเมื่อเราได้ประดับ King Smith มาแล้วนะผมก็ใส่เข้าไปที่สล็อตบังคับซ้ายนะครับเพื่อนๆ อ่า โอเค เราคุยกับตู้สล็อตนะครับ มันก็จะมีให้เลือกนะผมออฟเสื้อ ออฟมัฟแล้วก็ออฟในส่วนของไออันนี้ยกเลิกนะครับผู้ผิด อันนี้ยกเลิกอันนี้ออฟประดับนะครับ ก็ทุกครั้งการออฟนะครับจะใช้หินอันนี้นะครับผมที่ drop จากดันนะ สิบ อันนะครับผม gemstone อันนี้นะครับ แล้วก็หินแดง สี่สิบ อันนะครับผมต่อครั้งนะ ก็มันออฟได้สามสล็อตนะครับเพื่อนๆโอเคไปก็เลยอันแรก ก็ช่องแรกจะเป็นช่องของส่วนของ status นะครับ ช่องที่สองเนี่ยก็จะเป็น option อันนี้ตามนี้เราเคยนะครับผมก็มีรถไล่ fighter spirit อ่า sharp นะครับผมประมาณนี้นะ โอเคแล้วไปกันต่อเลยนะผมในช่องที่สองนะ ใช้สี่สิบกับสิบเหมือนเดิมนะครับผม เราก็จะได้ในส่วนของอะไรมาเอ่ย ได้ยิงไกลมาสี่นะครับผม Expert Archer Level สี่ ครับ แล้วก็ช่องสุดท้าย อันนี้เป็นช่องที่สำคัญที่สุดเลยนะสำหรับสายกายภาพทุกคนก็คงต้องอยากอยากได้ออฟ strong แน่นอนนะ ซึ่งเรามาดูกันว่าเพราะผมจะได้ออฟอะไรนะครับ โอ้โหโอ้โหอลังการงานสร้าง เดี๋ยวนะ โอ้ my goodness พังครับผม <laughs> ลืมบอกไปนะว่าการออฟนี้มันมีโอกาสที่จะพังแบบนี้ด้วยนะครับผม แตกสลายขาดหายไปกับมือเลยครับ เออคือแบบว่าตอนแรกเนี่ยผมก็จะเออเอามาย่อยในอันนี้ให้ดูด้วยนะ แต่ว่าไม่ได้หินแดงคืนนะครับอันนี้ โอ้ โอ้ยอะไรเดีย คือจะออฟโอ้ย คือนอกจากแบบว่าออฟซุ่มแล้วนะผมจะมีซุ่ม ที่จะแตกด้วยนะครับ จะปวดหัวใจซะเหลือเกิน โอเค ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามารับชมนะครับหากชื่นชอบนะครับผมฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ติดตามผมให้ด้วยนะ สวัสดีครับ